นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับเพราะสวไปยืนแถลงข่าวที่สภาจะฟ้องทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์สว และสวก็บอกว่าพวกนี้เป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายชาติ นะ เนี่ยวันๆเนี่ยออกให้สัมภาษณ์ทุกวันโอ้ยผมยังไม่เลือกมันหรอก นะต้องไปมีพรรคนี้ถ้ามีพรรคนี้ผมก็ไม่ยกมือให้คำพูดของพวกคุณที่เป็นสวกินเงินเดือนจากภาษีแต่จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไหม นะใครก็ได้ที่ไม่ใช่พิธาโอ้ยพฤติกรรมของคุณมันชัด สมควรถูกด่าไหมครับพี่น้องครับ ผมพูดถูกไหมเนี่ย นะประชาชนเขาเลือกมามันน่าจะจบนะ หนุ่มกรรชัยยังบอกเลยเฮ้ยก็ประชาชนเขาเลือกมาแล้วนี่ยังไม่จบเลยสรยุทธ์ก็บอกประชาชนเขาเลือกมา สื่อมวลชนสุทธิชัยหยุ่นก็บอกใครต่อใคร อะไรต่างๆสื่อมวลชนที่เป็นตัวแทนปากเสียงประชาชนเขาก็บอกเอ้าก็เขาเลือกมาแล้วนี่ยังไม่จบเลยเสียงข้างมากแล้วเนี่ยสวพวกนี้ควรถูกด่าหรือเปล่า นะนิยมเผด็จการหรือเปล่าจงใจขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ วางตัวไม่เป็นกลางไหม มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายแต่ไปรับเรื่องราวร้องทุกข์กับคนที่จะมาเล่นงานพิธาแล้วก็ไปตามเรื่องตามราวที่กกต.ไปยืนกอดกันบ้างอะไรบ้างบางคนเนี่ย ไปแสดงออกนอกหน้ากันถึงขนาดนั้นกกต.ก็มาจากอะไรอ่ะมาจากสนช.หรือสวหรือเปล่า แล้วทั้งหมดนี่มาจากไหนนะครับมาจากการยึดอำนาจหรือเปล่าผมอยากตั้งคำถาม คนยึดอำนาจมาใครล่ะ พลเอกประยุทธ์ แล้วรู้ได้ไงล่ะก็ลุงป้อมเป็นคนบอกในสภาหลักฐานใบเสร็จมันก็อยู่ในสภามันก็อยู่ในโซเชียลมีเดียนะลุงป้อมยืนขึ้นในสภาแล้วบอกว่า กล่าวหาว่าผมเนี่ยไปยึดอำนาจผมไม่ได้ยึดคนที่ยึดนั่งตรงข้างเนี่ยท่านนายกเนี่ยประยุทธ์ก็ยกมือเลยว่ากูเนี่ยเป็นคนยึดอำนาจเอง แล้วสวพวกนี้มาจากใครมาจากลุงป้อมเป็นคนคัดเลือกใครอนุมัติเนี่ย เจ้าประยุทธ์เนี่ย นะครับแล้วคนเหล่านี้กินเงินเดือนใครล่ะกินเงินเดือนประยุทธ์ป่ะไม่ใช่กินเงินเดือนลุงป้อมไม่ใช่กินเงินเดือนประชาชนและคนเหล่านี้กินเงินเดือนประชาชนตามใจประชาชนไหมขัดใจประชาชน ชัดเจนไหมครับ ที่ผมพูดเนี่ยอะไรไม่ถูกต้องช่วยโต้แย้งแบบมีเหตุและผล นะเรียกผมฟังดูใครเนี่ย นะครับ คนจะกล้าพูดแบบผมมีไม่มีเพราะกลัวโดนสวฟ้องเพราะสวไปยืนแถลงข่าวที่สภาจะฟ้องทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์สว และสวก็บอกว่าพวกนี้เป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายชาติโอ้โหมันพูดขนาดนี้แล้วก็บอกว่าจะฟ้องเดชาผมก็ต้องฟ้องมันก่อนใครจะปล่อยไว้ให้เป็นพ่อหรือครับ นะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะสวนี่ตัวดีเลย มันไม่เลือกก้าวไกลไม่เลือกพรรคเพื่อไม่เลือกพิธา มันแสดงความรังเกียจเลยเพราะอะไรเพราะมันกลัวว่าเข้าไปแล้วพวกมันจะหมดอำนาจสวพวกนี้ สภาคือแหล่งขุดเงินขุดทองที่ทำมาหากินขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนหรือเปล่าครับเขาถามดีนะ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรนะ การเมืองนักการเมืองทำได้ทุกอย่างจริงไหมครับ ไม่มี ศัตรูถาวร ไม่มีมิตรถาวรในทางการเมืองผลประโยชน์ตรงกัน ได้หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกพรรคการเมืองไหนในอนาคตเราก็ต้องคิดดูให้ดี นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญสมมุติว่า ทำผิดกฎหมายมีโทษไหมครับก็มีก็ติดคุกอ่ะแต่จะไปเอาผิดอะไรเขาได้ในการตัดสินคดีเขาเป็นกลางและเขาอ้างว่าเขาใช้ดุลพินิจ นะคดีไหนก็7-2ก็มี มติเอกฉันท์ก็มีก็แล้วแต่นะครับนะเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีกับผู้พิพากษาเนี่ยมันเรื่องยาก ผมเป็นทนายความมา38ปีทะเลาะกับผู้พิพากษานี่ก็เจ๊งอย่างเดียว เพราะว่าเขาใช้ดุลพินิจเขาจะยกฟ้องก็ได้จะให้ชนะคดีก็ได้ได้หมดอ่ะ อาชีพผู้พิพากษาเพื่อนผมก็เป็นผู้พิพากษาหลายคนเนี่ย นะมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขาอ่ะการมองกฎหมายเราบอกเฮ้ยแบบนี้ผิดนะ ผู้พิพากษาเดี๋ยวบอกเฮ้ยไม่ผิด พิธาถือหุ้นสื่อนะผู้พิพากษาสมมติผู้พิพากษาบอกพิธาถือหุ้นสื่อแต่พิธาบอกไม่ใช่ ไอทีวีมันออกอากาศไม่ได้มานานแล้ว โดนสปน.สั่งยุติ สัญญาไม่สามารถถ่ายทอดสดได้แล้ว พิธาสู้อย่างนี้นะ มันไม่มีทีวีแล้วแต่ผู้พิพากษาบอกว่ามีมันยังไม่ได้จดทะเบียนเลิก ต้องไปดูในหนังสือรับรองของบริษัทไอทีวี นะครับให้ไปดูในหนังสือรับรอง นะครับนะให้ไปดูในหนังสือรับรองเพราะฉะนั้นมุมมองเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน ศาลบอกว่าจะเป็นสื่อหรือไม่ต้องดูตัวอักษรเป็นหลักสมมุตินะ ก็แล้วแต่เขาจะตีความยังไง นะครับ คือเป็นผู้พิพากษาเป็นตุลาการเขาจะตีความยังไงก็ได้เป็นดุลพินิจอิสระ นะครับ ดุลพินิจอิสระ อย่างกรณีของธนาธรเขาก็ตีความว่าถือหุ้นสื่อ แต่ก็มีคดีของพรรคฝ่ายทางรัฐบาลที่ศาลตีความว่าไม่ได้ถือหุ้นสื่อก็มีเช่นถือหุ้นน้อยเกินไปไม่มีอำนาจในการครอบงำสื่อจึงไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสื่อในการโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เคารพรักติดตามพี่เดทุกวัน นะให้ความรู้ทางกฎหมายและการเมืองพี่น้องจะฉลาดมันแล้วแต่ว่าเขาจะตีความไปทางไหนจุกรู้ จุกรู้นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะตีความไปทางไหน นะครับ นะมันขึ้นอยู่กับเขาอะ ว่าเขาจะตีความไปทางไหน มันเป็นอำนาจของเขา เข้าใจไหมครับ ทำไมศาลตีความไม่เหมือนกันคะเห็นนะมีคนถามมานะ คุณ YSYLS คือมันเป็นดุลพินิจเนี่ย ขนาดผู้พิพากษาเนี่ยคดีการเมืองเนี่ยผมทำคดีการเมืองของสสอดีตสสพรรคเพื่อไทย9คน นะ7คนเห็นไปทางอีก2คนเห็นไปทาง นะมันเป็นดุลพินิจของเขานะครับ เข้าใจไหมจ๊ะ นี่ก็ให้ความรู้กันเต็มที่เลย นะให้ความรู้พี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่ เต็มที่เลยนะครับ นะ เนี่ยรายการเราเนี่ยให้ความรู้ให้ความบันเทิง พี่น้องประชาชนติดตามรายการของพี่เดชได้ประโยชน์เยอะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันมากๆเอาไปตัดไปต่อกันเต็มที่เลยนะครับ กฎหมายหรือกฎกูอ๋อมันก็แล้วแต่มองนะ หรือกฎหมายหรือกฎกูหรือกฎหมู่มี3อย่างบางคนไปไงแพ้คดีเราก็ประท้วงอันนี้ก็มีกฎกูก็คือเอาตามกูเป็นหลัก ถ้ากูไม่ชอบก็เสร็จ นะกูก็ให้มึงผิดอันนี้ก็เป็นไปได้กฎกูกฎหมายกฎหมายมาจาก ความเป็นธรรม กฎหมายทุกฉบับชอบด้วยกฎหมายก็ต้องชอบธรรมแต่บางครั้ง ชอบด้วยกฎหมายตีความตามตัวอักษรว่าพิธาถือหุ้นสื่อแต่ไม่เป็นธรรมกับพิธา เพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายคือ รัฐธรรมนูญบอกว่าห้ามนักการเมือง ถือหุ้นสื่อเพราะจะใช้สื่อในการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเจตนารมณ์มีแค่นั้น ถ้าตีความตามเจตนารมณ์พิธาก็ไม่มีความผิดเพราะอะไรเพราะไอทีวีมันไม่ได้เป็นสื่อแล้ว มันเป็นสื่อเฉพาะใน หนังสือรับรองการจดทะเบียน แต่ในความเป็นจริงมันไม่สามารถถ่ายทอดสดนักการเมืองอย่างพิธาไม่สามารถใช้ประโยชน์จากไอทีวีได้ นอกจากนี้พิธาถือหุ้นแค่ 40,000 หุ้นมันมีเป็นร้อยๆพันๆล้านหุ้น นะถือหุ้น 40,000 หุ้นจากร้อยล้านจากพันล้านหุ้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปสั่งการให้ออกอากาศเพื่อประโยชน์ของพิธาได้ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น เป็นเจ้าของช่อง YouTube Facebook TikTok ยังมีอิทธิพลมากกว่าเลยอันนี้ก็ว่ากันไป ให้ความรู้ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ อยากให้สวลาออกไปค่ะ นะ ผมก็อยากให้มันลาออกแต่มันไม่ลาออก ไม่ลาออกไม่พอแม่ก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์พิธาอยู่นั่นน่ะ นะพอผมวิจารณ์มันบ้างแม่ก็ฟ้องผม นะคนพวกนี้แต่ผมไม่เคยกลัวคนพวกนี้เลยนะ ไม่เคยกลัว ขนาดวันหยุดยังมีคนเยอะนะมาดูเยอะนะครับก็กราบขอบคุณพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับรายการการเมืองแบบนี้ พี่น้องประชาชนที่มาดูเนี่ยจะต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพราะมิฉะนั้นมันก็จะโดนปิดกั้น นะครับพี่น้องครับ นะครับสสก้าวไกลที่เพิ่งโดนคดีที่ระยองจะลง เอยอย่างไรก็ต้องลาออกไปไม่รอดหรอกคนนี้ นะมีประวัติคดีลักทรัพย์อะไรเนี่ยนะไปไม่รอดรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ครับถ้าเคยต้องคำพิพากษาคดีเกี่ยวกับทรัพย์จบ นะผมก็ไม่รู้ว่าทางพรรค ก้าวไกลก็ตรวจสอบยังไงหลุดมาได้ยังไงเนี่ยเสียหายอะไรเนี่ย ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ก็ส่งคนใหม่ก็แค่นั้นเนี่ย ไม่มีอะไรครับแต่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งก็ประมาณ5 ล้านบาท ก็ต้องหาเงินมาจ่ายถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้องฟ้องแพ่ง นะเหมือนกับนักการเมืองคนอื่นๆนะเพราะว่าคุณเป็นคนทำให้มันเกิดความเสียหายนะคุณนะเพราะนั้นคดีนี้ก็ก้าวไกลก็ซวยไปก้าวไกลระยองก็ต้องเลือกตั้งใหม่แค่นั้นแหละไม่มีอะไร นะครับสวประเทศไทยมันมีแบ็คดี เราก็รู้ๆอยู่ ทำอะไรพวกมันก็ไม่ได้จริงไหมครับก็จริงอ่ะก็คนแต่งตั้งมันมาใครนะครับประยุทธ์ประวิตรเนี่ยพวกคณะรัฐประหารหรือที่เรียกว่าคสช.เป็นคนแต่งตั้งพวกนี้มาอำนาจมันถึงล้นฟ้า นะครับนะ รายการของเราก็อยู่ข้างประชาชนคุณทนายเดชาอยู่ข้างประชาชนครับขอบคุณมากครับพี่น้อง สบายๆกันนะครับ นะทางFacebook YouTube TikTok นั่นนะครับสบายๆ นะครับ เงินซื้อความเป็นคนได้ไหม พิธามีโอกาสเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีเกษตรไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ นะ จะมีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ต้องว่ากันไป นะพี่น้องนะ สบายๆกันคุยกันไปนะครับ